สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุ่มหนึ่งทุ่มห้านาทีโดยประมาณนะครับแจ้งข่าวดีพี่น้องอสมครับพี่น้องอสมครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ติดตามข่าวมาให้แล้วนะครับกรมบัญชีกลาง เตรียมโอนเงินให้กับอสมอสสแล้วนะครับโดยจะมีการโอนเงินค่าป่วยการ โอนรวมกันกับเงินตกเบิกย้อนหลังเลยนะครับ ค่าป่วยการของเดือนเมษายน สองพัน บาท โอนรวมกับเงินตกเบิกตุลาหกหกถึงมีนาคมหกเจ็ด อีก หกพัน รวมเป็น แปดพัน บาทโอนยอดเดียวเลยนะครับนี่ก็คือวิธีการโอนโอนยอดเดียวกันเลยนะครับโอนรวมกันเป็นยอดเดียวกันเลย ใครที่ได้รับค่าป่วยการตกเบิกย้อนหลังครบทุกเดือนก็คือหกเดือนก็คือจะได้ หกพัน บวกค่าป่วยการเมษา สองพัน ก็จะได้เต็ม แปดพัน ไปเลย ส่วนถ้าใครได้รับค่าป่วยการไม่เต็มก็คือมีการ ไม่ได้รับค่าป่วยการเดือนใดเดือนหนึ่งในช่วงตุลาหกหก ถึงมีนาหกเจ็ดเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้รับค่าป่วยการเดือนใดเดือนหนึ่ง เงินตกเบิกก็จะถูกหักออกไป หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้รับค่าป่วยการเมษา สองพัน บวกตกเบิก ห้าพัน เป็นเจ็ดทำนองครับ เจ็ดพัน ทำนองนี้นะครับ ส่วนใครในช่วงตุลาหกหกถึงมีนาคมหกเจ็ดถ้าเกิดไม่ได้รับค่าป่วยการสักสองเดือนส่วนตกเบิกก็จะหายไป สองพัน ก็จะเหลือ สี่พัน ก็จะได้เงิน สี่พัน ตกเบิกบวกค่าป่วยการอสม สองพัน เป็นหกทำนองนี้ครับ หกพัน แล้วก็ หกพัน นี้ก็จะโอนยอดเดียวกันเลยรวมนี่คือวิธีการโอนโอนค่าบริการบวกเงินตกเบิกรวมโอนยอดเดียวเลยนะครับ ซึ่ง คนที่ได้เต็มก็คือได้รับค่าบริการ สองพัน และในระหว่างตุลาหกหกถึงมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยถ้าได้ค่าบริการเดือนละพันเดือนละพันทุกเดือนโดยไม่มีการ ตัดจ่ายนะครับโดยไม่มีการถูกหักถูกตัดจ่าย เพราะส่งรายงานอสมหนึ่งครบ กลุ่มนี้ก็จะได้ค่าบริการอสม สองพัน บวกตกเบิก หกพัน ก็จะได้รวม แปดพัน เต็มเลยแล้วก็โอน แปดพัน ยอดเดียวนี่คือวิธีการโอนนะครับวันเดือนวันเดือนปีที่โอนครับโอนวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับโอนวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เวลาโอนก็คือ หลังหกทุ่มของสิบสี่พฤษภาคมเป็นต้นไปเริ่มโอน และจะโอนให้เสร็จ ก่อนเวลาทำการปกติของธนาคารนะครับ เวลาทำการปกติของธนาคารก็คือประมาณเก้านาฬิกา ฉะนั้นเวลาโอนเขาจะโอนกลางคืนวันที่สิบสี่ก็คือเลยหกทุ่มของวันที่สิบสี่ไปก็จะโอน ให้เสร็จก่อนเก้านาฬิกา สิบห้าพฤษภาคม นะครับนี่ถ้าหากว่าการโอนไม่มีปัญหาขัดข้องใดๆก็จะเป็นไปตามนี้นะครับนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่เราติดตามข้อมูลจากกรมบัญชีกลางวันนี้มาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังรวมโอนยอดเดียวนะครับไม่ได้แบ่งโอนสองยอดตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับโอนค่าบริการบวกตกเบิก ได้เท่าไหร่ก็โอนยอดนั้นยอดเดียวรวมกันไปเลยสูงสุด แปดพัน บาทนะครับรอรับเงิน สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับสวัสดีครับ